Irving. Tough break.
ก็สวัสดีได้อยู่ผมลักกี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับสินคนเดิมเพิ่มเติม
ห้าบาท
<laughs> เพิ่มเติมห้า บาท
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands. We're rejoining Delta Team and heading there now.
Understood เฮ้ย
They don't let up, do they?
โอ้ยเมื่อกี้ เกิดอาการค้าง
ย่า
โหโคตรมัน
อ่าไม่ได้ยิงงี้นานละ
อืมอืม โอ้โหโคตรสาด
Up ahead! Hold on tight!
อืมอย่างมันเฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกค้างๆวะ frame rate ตกเลยเมื่อกี้ เอายิงแล้ววะ อุ้ยโอ้โห
What does all this have to do with
frame rate ถึงขั้นตก ค้างเลย
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
Frame rate อยู่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ย สามสิบแล้ว
It's gonna get bumpy! Hang on!
F รัวๆ F รัวๆโคตรมัน
โคตรมัน ไปยิงถังน้ำมัน ไอ้ขวานบินได้
That won't even scratch the paint!
โอ้ยปืนร้อนปืนร้อน หัวร้อนหัวร้อน
เฮ้ย สินยิงฝั่งซ้ายเดี๋ยวข้ายิงฝั่งขวา โอเคไหม
อ่า
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ แหกโค้งอีกแล้ว
มันขับรถยังไงของมันวะ
สินฝั่งขวาถ้าเกิดหันมาดูฝั่งขวาแล้วถ้าเกิดฝั่งซ้ายไม่มีก็ ปืนร้อนปืนร้อน
Yeah, that's gonna affect the resale value.
เฮ้ยเลือดเลือดลดเหลือน้อยแล้วโอ้โห โอ้โห
มีพวกปาระเบิดอยู่
เอออยู่ตรงไหนวะ ว่ายิงช่วย
แต่ตอนนี้น่าจะรอดละ
เมื่อไหร่จะผ่านวะ checkpoint แล้ว
โหยิงเล่นเลย
อุ้ยโอ้โห
There's no getting past that truck unless you two do something about it!
เป็นอะไรที่มันมาก ใช้ได้
Nice!
เยี่ยม
เยี่ยม
ยังไม่จบเลยเหรอจบยัง โอ้ยโอ้โหสินข้างๆ
He's trying to ram us into the river! Do something!
โอ้ ทำไมมันยิงลำบาก เลือดจะลดหมดแล้วนะ
เฮ้ยยิงพวกถือโมโลทอฟ
เออยิงพวกถึงมอลโลทอฟ
ตัวไหนที่มันถือก็ยิงเลย
โอ้ผ่าน
ไม่ยากไม่ยาก
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยความเป็นจริงตามฟิสิกส์มันไม่น่าจะรถมันไม่น่าจะกระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นแม่งสูงเกินไป โอ้ย อ๋อนี่คือที่ที่กกด่าน
What could have done this?
กกด่าน โอ้โหหลับกันสบายเลยสิน
อืม แม่งไม่ยอมเฝ้าเวรยามเลยเฮีย
ทุย
แล้วเราก็ต้องเสือกลงไปดูอีก
ตื่นตื่น
ตื่นได้แล้วเจ้านายมา อย่าบอกนะว่าตัวเท่าควาย
แทงมา
เพื่อนตายยังวะ
แทงมา
เอ้า ไม่
เฮ้ย
ห้องบิ๊กฟุตแน่ๆ
นี่มันตัวในเลส นี่มันตัวใน Resident ภาคสี่นี่หว่า
บิ๊กฟุตเชื่อกูดิ
ไปไปไป ศิล จะบอกว่าต้องขับรถอ๋อหรือว่าต้องขับรถ
ยิงหัวปะ
ไม่รู้ดิ ดูจุดอ่อนมันก่อน ยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวไปก่อน
หัวสั่น
แล้วสินฝากยิงด้วย ตอนนี้ overheat overheat เฮ้ย ยิงเดี๋ยวยิงไหล่ซ้าย
โอ้ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวข้ายิงไหล่ขวา ไปไหนอะ เฮ้ย อันนี้มัน easy อย่างวะ ทำไมอันนี้มัน easy จัง
โอ้ย
โอ้ช่วยกันยิงอะนะ ยิงหัว ยิงหัว โอ้ย โอ้โห กดไม่ กดไม่ติด เมื่อกี้มันตกใจเกิน เฮ้ย โอ้โห ลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นเยอะ เฮ้ย ศิลเฮ้ย ศิลหลบใช่ปะ
หลบได้หลบได้
โอ้โห เออ กดทันอยู่ กดทัน
แขนแขนแขน
ได้ได้ละ โอ้ย
เอ้ยถังแก๊ส
โอ้เมื่อกี้ยิงไม่ทัน ยิงแล้วยิงแล้ว โอ้โห ยังไม่จบ
โอ้ย
ยังงอกมาอีก งอกเยอะ
ไอหอกหัก
ไล่ยิงขึ้นลงขึ้นลงไล่ยิง เออ
เฮ้ย
กล้วย อันนี้ easy
แล้วแม่งก็ นั่นไง ทำลายข้าวของ
อืม เพื่อเรานอนหลับสบายเลย ไม่ลุกขึ้นมาช่วยเลย
เออ
Where are you, Josh?
นายไปอยู่ไหนจอส นายอยู่ไหน
Sheva, you don't have to do this.
เชว่า
You can still back out.
What about you?
นายพูดอะไรเกี่ยวกับคน
I've got a personal stake in this.
A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here.
I'm not here just for the mission.
เอาเถียงกันเถียง
What are you talking about?
กัน
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
That woman in the data file. Are you even sure it's the same person?
We were partners. I'm sure.
เฮ้ยดู cutscene ไว้ก่อน
Wait!
รอก่อน
Wait!
ว่า
You're not going alone!
นายต้องไม่ไป
Chris,
คริส
wait!
I don't have much time.
รอก่อน
I have to find her.
ฉันไม่มีเวลาแล้ว
I'm going with you.
ฉันจะไปกับนาย
These are my people that are dying here.
You sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
อะไรวะ แปลไม่ทัน
I can't just turn my back and walk away.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We are partners.
พวกเราเป็นคู่หู
To the end.
จบ ด้วยกันอะไร
Now let's get moving.
จะจบ
Copy that.
อะไรวะ copy that
ประมาณว่าเข้าใจแล้ว แล้วก็อืมหืมกูนึกถึงแกรี่มอสเลย
<laughs> เมื่อกี้เงียบตั้งนานสินให้ภาคคนเดียวโห โอ้ก็ขอลา โอ้ยทำไม chapter นี้มันจบเร็วจังวะ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ